พี่กองจับขึ้นมากก็ได้นะครับงวดที่แล้วครับผมนี่สามพี่กองครับน้องพี่ครับอ่าอ่าสามหกตรงๆนะครับล่างหนึ่งสองมาสองหนึ่งพี่กองหันน้ำนะครับผมเออนะครับผมเออเพิ่นให้ต้องวัดแล้ว เอาของเก่ามาอ้าง เอฟ ซี อีก <laughs> งวดเก่าก็อ้างเนี่ยนะพี่น้องเนาะเออ
มันก็หลายงวด
เอองวดเก่าก็ขออ้างเนี่ยนะครับสามหกตรงๆนะครับเพิ่นมาสามหกไม่ต้องกลับ
ค่ะ
เออแต่ว่าล่างเพิ่นก็เน้น
เนี่ยสอง
สอง อ่าเพิ่นมาสองมาเอาบ้างเบิ่งงวดใหม่อีกรอบนึงนี่นี่แล้วก็เบ้าถอยจะเขียนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของพี่กองให้ แต่ เอฟ ซี เพิ่นมาอย่าอย่าเขียนไอ้
ค่ะ
อันนี้ลายว่าสั่นเพิ่นมา
อันไหนคะ
สีไอ
เอาหนูสอบจังสี่ค่ะ
เอออ่า
คือต้องการจังสี่ค่ะ
ขึ้นต้องการจังซี่ได้อพี่น้องเด้อเซียนเพิ่น
เออว่าเป็นหยังมาเฮ็ดจังสี่แต่ใดอืม
อ่า เพิ่นเพิ่นมาเก็ตจังซี่พี่น้องเพิ่นมาเพิ่นมองว่าชัดว่าสั่นแต่ว่าก็ชัดอยู่นี่ล่ะ
มันจังสวย มันจังสวยงามจ้ะมันชัดอยู่จ้ะ
ชัดอยู่ดิ นี่ท่านผู้ชมอืม
คือเฮ็ดอยู่จังสี่แต่ใดมา
งวดที่แล้วให้บ้าวเทาไอ้ แปดสามหกบ่เฮ้
ค่ะแปดสามหก
แม่นค่ะแปดสามหก
นี่
เลยค่ะ
งวดที่แล้วให้แปดสามหกตัวนี้พี่น้องให้แปดสามหกงวดที่แล้วนี่ให้แปดสามหก
ค่ะ
มันพันมาไอ้
สามสามหก
สามสามหก ละ
นั่นผลก็มาแล้ว
ฝนที่เอ่อที่พี่กองให้คือหลักหลักร้อยมีแปดมีหกเนาะนี่ที่เพิ่นให้พี่น้องบ่มีสาม
ค่ะ บ่มีสามบ่ได้เอาสามให้
ให้แปดกับหกคนบ่ได้เอาสามให้ท้าวสามให้ก็จะเป็นสามสามหก
มันสิหลาย
แต่ว่าก็มีอยู่เด้หลัก
อ่า
ค่ะ
ร้อยสามน่ะ
มีอยู่ค่ะบ่ได้ใส่ให้ค่ะ
อ่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้จับ
เอาแต่แปดให้
เพิ่นจอให้แปดตัวเดียว
แปดกับหกเด่นแปดร่องหก
หกก็บ่เอาซ้ำตัดออก
อ่า งวดนี้เอฟ
ค่ะ
ซี ถามมา อันนี้บ่
ค่ะ
หลักร้อยอ่า หลักร้อยงวดนี้มีมีเก้า
เก้ากับสี่ค่ะ
เก้ากับสี่เอาสองบ่เอาวะ
สองบ่เอาค่ะ
จะประมาณสองบ่ อืม
ก็บ่เอาดอกค่ะเอาตามนี่แหละค่ะ
บ่เอาแม่นบ่ อ่าหลักร้อยเพิ่นให้มาเก้ากับสี่ นี่ท่านผู้ชม เก้ากับสี่
คันเอาสองกับทีไรไปอีกเด้อ
หลัก หลักหน่วยมีตัวไหนกับหลักหน่วย
หน่วยมีสองตัวสองมีมีศูนย์มีหนึ่งมีสามมีสี่ตัวนะคะเน้น
มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสาม
เน้นตัวเดียวเลยค่ะ ค่ะ
อ่ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสาม เด่นที่
คือเน้นเน้นเน้นสอง
เน้นที่สองอ่า
ค่ะ
หลักหน่วยบน
ค่ะ
หลักสิบเลยครับผม
หลักสิบมีเก้าตัวเดียวจ้ะ
หลักสิบหกเจ็ดเก้าแต่ว่าเน้นให้เก้าตัวเดียว
ค่ะ
อ่านี่พี่น้องเพิ่นก็เลยจับให้นี่ หลักหน่วยมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสาม อ่าเน้นที่สองก็คือเน้นเก้าสอง
ค่ะ
หลักสิบมีเก้าครับมีหกเจ็ดเก้า หกเจ็ดเก้าแต่ว่าจับมาให้เก้าตัวเดียว
ค่ะ
อ่าจับมาให้เก้าตัวเดียว ก็เป็นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเน้นที่เก้าสองหลักร้อยสี่กับเก้าสี่เก้าสองเก้าเก้าสองแต่ว่าหลักร้อยเพิ่นก็จะมี มีมีเก้ามีสองมีสี่
เก้า ค่ะ
อ่าเพิ่นเอาแตะเก้ากับสี่เดียวเบ้าถอดจะเขียนให้
ค่ะ
อันนี้คือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย
ค่ะ
หลักกับชุดล่าง
ชุดล่างเลยค่ะ
อืม ชุดล่างหลักสิบมี หนึ่งกับแปด
ค่ะเน้นที่แปด
อ่า เน้นที่แปด หลักหน่วย หลักหน่วยมีหลักหน่วยมีตัวไหนครับ
มีศูนย์มีเก้ามีเจ็ดค่ะสามตัว
มีศูนย์มีเก้ามีเจ็ด
ค่ะ
เอาแต่ว่าจับให้คือเป็นอ่า
ค่ะ
คือเอาแปดมาอยู่หลักคือเอาแปดมาอยู่ไทย
จักมัน อยู่ไสก็ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันจะไปซับไปมาอยู่ค่ะ
บอปักหลักมันบ่
บ่ปักหลักเอาที่แน่นอนบ่ได้ค่ะ
คือคือ คืองวดที่แล้วนี่เอ้าแต่ว่าแต่ว่า
ค่ะแต่ว่าที่เอาสองไทยมันยังเป็นหนึ่งสอง <laughs> ก็เลยบ่ปักหลักเลยค่ะบัด
อืม งวดที่แล้วนี่
ค่ะ
เอาสองไว้ท้าย
ค่ะ
เอาหนึ่งไว้สิบ
เขาแบบมาสองอันหน่วยบัดนี้
เอางวดอีกก็เอาแสดงว่าเอาศูนย์เก้าเจ็ดเป็นสิบตัวนี่ แม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าสิบหน่วยล่างนี่บ่ปักหลัก
บุปักหลักเพราะว่ามันไปซับไปมาอยู่ค่ะปฏิเอาละอันนี้มันผัดไปจังสี่ค่ะว่า
อืม อืม อืม
ก็เลยไปได้ทั้งบนทั้งทั้งหน่วยทั้งสิบค่ะแต่ว่าเน้นที่แปดนี่แหละค่ะ
อืม อืม เน้นที่แปด
ค่ะ เน้นที่แปดนี่ตัวร่อง
ชุดล่างนี่ให้กลับตัว
กลับตัวด้วย
พี่น้องชุดล่างนี่เพิ่นเพิ่นว่าบ่ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อนะครับศูนย์เก้าเจ็ดนี่
ค่ะ มันไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนี่แหละค่ะ
มาได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
ค่ะ
คือสิบนี่หนึ่งกับแปดก็มาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนี่ครับชุดล่างเพิ่นให้ก็คือ แต่ที่เพิ่นจับให้นี่ศูนย์เก้าเจ็ดนี่ อยู่หลักสิบเด้
ได้ทั้งสิบทั้งหน่วยค่ะ
ที่จับให้เบ้าเท่านี้อยู่หลักสิบเด้พี่น้อง อ่า นะครับ แต่ว่าหลักหน่วยนี่จับให้ผมเป็นหนึ่งกับแปดเด้เห็นบ่หนึ่งกับแปดอยู่หลักหน่วย
ค่ะ
อ่าศูนย์แปดเก้าแปดเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแต่ว่าชุดล่างนี่กลับตัวน้ำ
เอา ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
อืม มั่นใจตัวตัวนักตัวใดงวดนี่มั่นใจคักขึ้นตัวใดงวดนี่
บนเลยค่ะ
นะ
บนก็มักเก้าสองตัวเดียวนี่แหละค่ะ
เก้าสองเลย
ค่ะเก้าสองตัวเดียวเลย
ป้าดพี่น้อง เก้าสองตัวเดียวเลย
สี่เก้าสองกับเก้าเก้าสองนี่แหละค่ะมันใจตัวเดียวเลยค่ะ
อ่า สี่เก้าสองเก้าเก้าสอง
ค่ะ ล่างกับเจ็ดแปดเลยค่ะ
ล่าง เจ็ดแปดตัวนี้
ค่ะ
ป้าดพี่น้อง นะครับ
เน้นตัวเดียว
อืม
เลยจริงๆเลยทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เอาเน็กๆเลย
เน็กๆเลย
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเบ้าเถาเขียนลักไข่ได้ท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
แคปหน้าจอพี่น้องนะครับอ่า บ่าวเถาเขียนให้แล้วนะครับพี่กรองนะครับ เอฟ ซี ผู้ใดอยากเขียนหลักร้อยนะครับหลักร้อยบ่าวเถาไปเขียนตามของคนนี่ละหลักร้อยเก้าเก้าสองสี่นะครับหลักร้อยเก้าสองสี่แต่ว่าพี่กรองเพิ่นกระตัดสองออกนะครับเหลือเก้ากับสี่หลักสิบบนนะครับหกเจ็ดเก้านะครับตัดหกกับเจ็ดเหลือเก้าหน่วยบนศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสามเด่นที่สองนะครับนี่พี่น้อง ก็เลยจับคู่มาได้ตามนี้นะครับเห็นไหมครับเก้าสองตัวเน้น เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสามตัวรอง ผู้ใดมักหลักหกก็จับได้ได้พี่น้องเด้อบ่แน่เด้คือหลักร้อยเห็นบ่งวดที่แล้วมีสาม มีสามมีหกมีแปดพี่
ใช่ค่ะ อันนี้ลักซิบเด้ค่ะนี่
งวดที่ บ่ครับ
บ่เว้าถึงงวดที่แล้ว
หลักหลักร้อยงวดที่แล้วนี่
นี่ลักร้อยนี่ค่ะ
พี่ อ่าหลักร้อยคือเก้ากับสี่แต่งวดที่แล้วเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
หลักร้อยมาตัวบริจับให้สามอืม
เด้ตัวสามกับอยู่ตัวเก้านี่เด้ค่ะ
อ่าโอ้ตัวสามอยู่ตัวเก้าตัวนี้
ค่ะตัวสามอยู่ตัวเก้าค่ะเออค่ะ
ก็เลยจับเก้างวดนี่อืม
ค่ะตัวสามมันอยู่ตัวเก้าเลยค่ะตัวสองตัวหกมันบ่มาก็เลยตัดออก
อืม อ่า สูตรเพิ่นก็ถือว่าสูตรแน่นอนอยู่ด้วยพี่น้องเด้อนะผู้ใดอยากสูตรเพิ่นก็มีการคัดกรองอย่างดีถือว่าเป็นเซียนผู้ยิ่งที่เห็นสูตรบ้าวเขาเห็นสูตรเพิ่นแล้วก็โอ้นะครับเออ
ค่ะ
สัวสิคัดกรองมาได้เนาะ
สัวสีคัดกรองมาได้สมสมซื้อว่าพี่กรองสัวสีคัดกรองมาได้
แม่นค่ะเฮ็ด บ่ได้เด้อค่ะเฮ็ด บ่ได้เด้อค่ะอืม
เอาไอ้ไล่เบิ่งย้อนหลังกันที่เขาสามงวดอยู่ใส่ก่อน
ใช่ค่ะ
สูตรล่างที่เขาสามงวดมันให้ เอฟซี
โอ้
เพิ่นเบิ่งอีกนะ อืม
สามงวดซ้อนน่ะ
อืมสามสี่งวดแล้วพี่น้องเขาล่างเพิ่นนะ
มันมีหลายสูตรด้วยค่ะ
มีหลายสูตร นี่
นี่เด้ค่ะ
อันนี้ไล่มาตั้งแต่ไอ้
สามหนึ่ง
ไอ้อันนี้เขาสามหนึ่งมาแปดเก้า
ค่ะมาแปดเก้าอยู่มุมนี่เรียนวิ่งเก้านี่จ้ะอยู่มุมนี่
มาแปดเก้า อ่า แปดกับเก้าอืม
อันนี้แปดเก้าออกก็เลยเฮ็ดค่ะนี่
อืม อ่า
มันก็จะได้สองอยู่นี่มันเลยออกสองหนึ่งค่ะ
อืม อืม
นี่ได้สองอยู่มุมนี่ค่ะอันนี้เก้าอยู่นี่ค่ะ
ได้สองงวดที่แล้วให้ งวดที่แล้วให้เบ้าเท่าล่างไปหนึ่งสอง
ค่ะ
มันออกสองหนึ่ง
ค่ะ
นี่งวดที่แล้วเพิ่นให้พี่น้องเบิ่งของเก่าไปนํนี่สามหกตรงๆงวดที่แล้วเพิ่นให้นี่นี่ศูนย์งวดที่แล้วนี่ สี่สี่สองสามสองหนึ่งสองอ่ามาตัวกลับเห็นไหมครับสี่สอง
หนึ่งสองค่ะ บ่ค่อยจะมาชุดร่องเลยค่ะมาชุดเน้นเด้
อ่า มาตัวเน้นเลยเพิ่นก็เน้นให้หลักสอง
ชุดร่องบ่ค่อยมาเลยเด้
อืม
แต่ก่อนน่ะมันมาชุดชุดร่องนี่เป็นตัวเน้นค่ะแต่แต่สี่สองหกศูนย์ไปเนี่ยออก
อืม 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 งวดนี้ก็เลยตัวนี้
อืมค่ะ
แต่แต่เริ่มแต่อันสี่สองมานี่ แต่สามหนึ่งมานี่มันเลยเป็นเปลี่ยนหลักนี่มาเป็นตัวเด่นแทนค่ะ
อืม อืม งวดนี้ก็ได้มุมเก่าแปดกับเจ็ด
ค่ะมุมเก่า
งวดนี้ฮะสังเกตครับเพิ่นจะมามุมนี้
ค่ะ สังเกตค่ะก็เลยมักก็มูค่ะ
ไอ้แปดเก้าแปดเก้ามาแปดเก้า
ค่ะ
งวดที่แล้วให้หนึ่งสองไหนหนึ่งสองมาสองหนึ่ง
ค่ะ
งวดนี้เจ็ดกับแปด
ค่ะอยู่สิบอยู่หน่วยได้เลยค่ะ
อ่า เพิ่นเรียกว่าเจ็ดแปดนี่ให้กลับตัวไว้นํชุดล่างท่านผู้ชมนี่ครับชุดล่าง นะครับชุดล่าง ชุดล่างกลับตัวด้วยนะครับผม ศูนย์แปดเก้าแปดเจ็ดแปด
ค่ะ
อ่า ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเน้นที่เจ็ดแปด
เดินดีค่ะ สูตรล่างเดินดีค่ะบ่พลาดค่ะวิ่งวิ่งนี่
เดินดี เอา
รับประกันเลย
อืม
เลขวิ่งนี่
มั่นใจแปด
มันใจเปียดค่ะ
จังไหนกับพี่แปด
ค่ะ
อ่าพี่น้องนี่ คือเซียนตัวจริงคนจริงเห็นไหมครับเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นว่าสองมา
ค่ะ
มั่นใจล่างสองอุ้ยพอต
มาสองหนึ่งโอ้เนาะ
เออมาสองคักๆอืม
ค่ะ
เอานี่แคปหน้าจอหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนของพี่กองนะครับหรือผู้ใดถามว่ามักเก้าก็เอาหกได้หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับแต่ว่าเพิ่นคัดให้แล้วหลักร้อยคือเก้ากับสี่เท่านั้นสองไม่เอาสี่เก้าสองเก้าเก้าสอง วิ่งบนสองกับเก้านะครับวิ่งล่าง แปดกับหนึ่งเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่มาหาอีกรอบเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็อยาก
ค่ะ
อยากให้มาทวน
ค่ะ
หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าสูตรล่างนี่เพิ่นบ่ได้ปักหลัก
ค่ะ
ล่างนี่พี่น้อง
รักรักบ่ได้เลยครับเพิ่นนี่
อ่า ล่างนี่มีอ่า ศูนย์เก้าเจ็ดนี่มาได้มาได้ทั้ง ทั้งหลักสิบหลักหน่วยแปดกับหนึ่งนี่ก็มาได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
ค่ะ
อ่านะครับ เอาแคปหน้าจอพี่น้องฝนกระตก
เพิ่นกระตก
<laughs> ฝนตกนี่ครับท่านผู้ชมนี่
ให้ ค่ะ
มาตอนค่ำพอดีว่าพี่กองคุณว่าอยู่สวนยางบนเสาโทรบอกคนว่าจะมากก็เลยว่ากระย่างคนเฝ้าน้ำกันแล้วบ่ต้องเฝ้าจะมาคำคำพี่น้อง
ค่ะ หาก็ไปเด้อค่ะ
เออเนี่ยเออ
ไปบ่ทันฮอดนั่นก็โทรมาเลยค่ะ
ผมก็เลยผมก็เลยว่าบ่เป็นหยังผมจะมาคำคำพี่น้องคนแต่ละคนมีการ
ค่ะ